อุ้ย
ดีอยู่นะ
เอาเนี่ยดีละ
พี่โถ
ไม่น่าจะต้องอธิบายว่าพันธมิตรคืออะไรอ่ะ
มาเนี่ยดิ
ครับผม
สิ่งที่คุณทำกันอยู่มันสนุกเหรอ
สนุกครับ
อะไรนะ พูดอะไรนะ
อันนั้นก็ไม่สนุกครับก็ไม่สนุก แต่ต้อง ฟังจุดประสงค์ด้วยเพราะพวกผมก็โดนมาก่อนครับ โดนมาอย่างนี้มาก่อน
โดนมาก่อนคือไงครับ
ก็โดนพันมาก่อนครับ ที่โดนหลายๆครอบครัวมาตีพวกผมมาลุมไอ้ดอบลุมไอ้ลุมธนาคารผมโดนมาก่อนครับงัดร้านอย่างเงี้ยผมโดนมาก่อน งั้นผมไม่ขึ้นครอบครัวมาหลายครอบครัวมาเล่นหรอกครับ
ฮะ คือครอบครัวมาหลายครอบครัวมาเล่นคือ
อ่ะคุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าผมพันกันนะผมก็เลยบอกตรงๆนี่ไงครับผมไม่โกหกไง
อ้าว
มีแค่สองครอบครัวครับ คือเดียกอตกับฟูรี่ เป็นของเดียกอต
และที่คุณบอกว่าเขาพันธมิตรใส่คุณก่อนอ่ะ คือคุณมีหลักฐานที่แน่ชัดใช่ไหม
อ่ะเมื่อวาน
มีครับมีครับผมมีรูป
อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ครับว่ามีหลักฐานแน่ชัดแต่พวกผมโดนมาก่อน เรื่องที่เขาไปประชุมตอนนั้นผมก็ไม่ได้โดนผมก็ไม่ได้ไปครับผมจะบอกจอยบอยว่าผมไม่ได้ก็ซีนายก็ไม่ได้ไป
อ่ะเอางี้แล้วกันนะครับมันจะได้ประจบจบ คือไอ้ปัญหาที่เขาไปประชุมกันอ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาโดนพวกคุณกด เขาเลยเรียกประชุมกัน
กับ สตาร์กกับเวก้าที่มากดครอบครัวอื่นมาครับอันนี้ สตาร์กกับทิเบตนะครับ
อ้าว อ้าวอ้าว อ่ะ ทางเงินทองทางความดังเชื่อให้เธอได้ทุกสิ่งชาชีชาชาชีโชชาชาชีชาดีชี
ฝั่งนู้นก็เล่าว่าฝั่งนี้ไปกดก่อนฝั่งนี้ก็เล่าว่าฝั่งนู้นไปกดก่อน
ผมไปกดยังไงขยายความให้ผมฟังได้ไหมครับเอาข้างหลังมาคุยกับผมได้ไหมว่าขยายความให้ผมไปกดเขายังไง
ข้างหลังเขาไม่เกี่ยวครับ
ไม่คนไหนครับที่บอกว่าผมไปกด
เขา ออนไลน์ไม่ได้บอกว่าคุณไปกดครับ เขาเล่าให้ผมฟังคืออีกครอบครัวหนึ่งครับไม่ใช่คน เขาแค่เล่าเรื่องคุณด้วยเฉย
ตอนงานร้านพวกผมก็ไม่เคยได้เลยครับผมโดนทิเบตกับสตาร์คลุมตลอดทุกรอบ แล้วก็สตาร์ก็ไอเวก้าก็วิ่งมาเอาผมแล้วก็ออกร้านแล้วก็วิ่งไปเลยให้สตาร์ได้ครับอันนี้ผมโดนไหมอันเนี้ย
Damn.
นี่ไง
คือแล้วก็คือไม่ได้ไปขู่อะไรเขาไว้ถูกไหมเดี๋ยวก่อน
ถูกครับ มีแต่เขามาขู่ผมครับ
ขู่คนว่าอะไรครับ
ก็ระวังตัวไว้ครับในทวิตแล้วก็มาพูดต่อหน้าผมด้วยแล้วก็มาด่าผมด้วยทีเบสครับ
อ้าว
มาแซะทุกอย่างผมโดนเกือบทุกครอบครัวครับที่โดนแซะ
อ้าวทำไมเดี๋ยวก็เป็นผู้ร้ายล่ะ
แต่งตัวขอดึงหนวดมั่งอะไรมั่ง
ไม่อยากเคลียร์ปัญหากันเอาเองเลยไหมครับสองสองสามสามครอบครัวไปเลยไหมครับขึ้นแก๊งมาตีเลยไหมครับถ้าพูดจริงอะ
ผมขอ ขึ้นแก๊งแล้วตีกันเลยได้ไหมครับกับที่เบส
เออ
ไอ้
เออ
ครับ
เอางั้น
คือไม่งั้นปัญหา
สวยเดี๋ยวก่อน
ตรงเนี้ย
มึงใจมึงได้เฮีย
ถ้าคุณแบบยังส่งข่าวประสาทกันอยู่อย่างเงี้ย
ไม่เนี่ยผมพร้อมขึ้นแล้วครับ
สวย
เนี่ยผมสิ้นเดือนผมจะขึ้นแล้ว
สวย
ถ้างั้นจอยบอยแล้วก็ UF ช่วยให้ผมได้ไหมว่า ถ้าครอบครัวไหนที่มีมีดเยอะกว่า
เออ
ที่มีอาวุธเยอะกว่า5เล่มไม่ขึ้นแก๊งได้ไหมครับ
เออ
แค่เนี้ย
ต้องงั้น
ไม่สามารถ
ใจมึงมันได้ไอ้เดียก่อน
ไม่สามารถไปยุ่งอะไรได้แต่ว่าคือปัญหาตอนเนี้ยคือคุณอ่ะสองกลุ่มอ่ะ
ใจมึงได้
ที่พูดกันถึงเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะว่าใครเป็นพวกใครหรือว่าคุณจะพันธมิตรอะไรกันนะผมไม่รู้ลึกหรอกแต่
มึงกับกูไหมล่ะมึงกับกูไหมมึงกับกูไหม
เดือดร้อน
มึงกับกูไหมหันมานี่มึงกับกูไหมมึงอะกับกูไหม
ครอบครัวที่เขาไม่เกี่ยวครับที่เขาไม่รู้จักใครครับเขาเดือดร้อนไง
มึง
ไอสิ่งที่คุณทำอ่ะ ไม่ว่าคุณจะพันก่อนพันหลังอ่ะแต่คุณก็ทำให้บุคคลที่สามหรือว่าครอบครัวที่เหลือครับมันเดือดร้อนอยู่ดีอ่ะ มันคิดว่ามันดีแล้วเหรอ
กูสัญญาถ้ากูขึ้นแก๊งมึงโดนกูกดทุกแก๊ง
เอางี้ไหมครับ เอางี้ไหมเดี๋ยว
แค่นั้นแหละ
ผมขึ้นแก๊งไปจอยบอยบอกให้ผมได้ไหมล่ะครับว่าให้พวกเขาสองครอบครัวขึ้นแล้วผมเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเลยกับจอยบอยแล้วไอ้ยกับสตาร์กับทีเบสครับ
คุยกันเอาเองนะครับ
เพราะยังไงผมขึ้นแก๊งเคยคุยไปแล้วครับผมเคยคุยไปแล้วยังไงผมขึ้นแก๊งไปสุดท้ายคนที่มีอาวุธเยอะกว่าก็ต้องกดแก๊งเล็กถูกไหมครับใน airdrop พูดถูกปะ ไม่มันไม่ได้คิดว่าจะพันหรือไม่พันสมมุติว่าครอบครัวใหม่ขึ้นเยอะเนี่ยครับมันไม่มีปากฉลามกันเกือบทุกครอบครัวเลย แล้วคนที่มีปากฉลามที่ครบทุกครอบครัวอย่างเงี้ยครับ นี่เขาก็กดทุกครอบครัวได้ถูกไหมครับ
มันก็ต้องมีประธาน
ผม ถึงผมขึ้นไปยังไงสตาร์กับเวทิเบตก็เล่น airdrop ได้เหมือนเดิมอาวุธครบมือ
มันก็ต้องมีประธาน มันก็ต้องมีประธานครอบครัวไอ้เหี้ยแก๊งนึงอะมันต้องมีประธานเว้ยครอบครัวกับแก๊งอะ มันต้องมีหัวแก๊งหมายถึงว่าหัวนำแก๊งแล้วก็หัวนำครอบครัว
ผมเคยมีปัญหากันแล้วครับกับสตาร์แล้วก็ทิเบตครับเขาผมบอยขึ้นแก๊งเขาก็ไม่ขึ้นมาเล่นกับผม เมื่อผมอยู่จุดนี้ถ้าสมมติผมขึ้นแก๊งไปสุดท้ายเขาก็ไม่ขึ้นครับเขาก็กดแก๊งเล็กเหมือนเดิม จะแก้ปัญหาไงครับอย่างเงี้ย
คือคุณบอกถามผมว่าผมจะแก้ปัญหายังไงคือผมได้เป็นคนก่อแล้วครับอันนี้คือผมมาช่วยคุยแต่คุณอ่ะเป็นคนที่สร้างปัญหาขึ้นมาเองทำไมคุณไม่ลองคิดล่ะครับ
นะ
ว่าปัญหาเนี้ยมันจะแก้จากตัวคุณยังไง
เอ้ ย เอ้
คุณมาถามผมเพื่ออะไร
ย เอ้ย นาน
พี่ได้ยินไหมแนนได้ยินแต่หยางพูดอะ อืม
แล้วผมจะให้ผมแก้ปัญหาไงครับอย่างนี้
โอ้ยพอแล้วเจ็บแล้ว
ได้ยินไหมได้ยินไหมครับ
อ่ะได้ยินครับได้ยินได้ยิน
พอแล้วโอ้ย
เอางี้นะพี่เพราะผมถ้าว่าผมขึ้นแกงนะผมขึ้นได้ครับแต่ สุดท้ายแล้วแบบครอบครัวเขาก็แบบก็ยังพันกันเหมือนเดิมครับครอบครัวเล็กที่แบบเพิ่งขึ้นมาก็ ถ้าผมคิดนะก็โดนกดเหมือนเดิมครับมัน ไม่รู้จะต้องหาช่วยให้ทีซีช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ครับ เพราะว่าผมก็จะ
โหวตผม
ขึ้นครอบครัว
เป็นประธาน
จะขึ้นแกงกันอยู่แล้วครับ
แล้วผมจะเข้ามาแก้ปัญหาทุกอย่างเกี่ยวกับภัยแล้ง รถติด รถไฟแพง
สุดท้ายยังไงสุดท้ายยังไงก็
ผมจะเข้ามาดู
ยังไงผมขึ้นแก๊งไปสุดท้ายมันก็จะมีอาวุธที่เขาครบมืออยู่ดีครับเพราะว่ากดครอบครัวทุกครอบครัวได้อยู่ดีอะ ผมอยากถามว่ามันจะแก้ปัญหาไงตรงนี้ครับถ้าช่วยกันอะ
คือถ้าถามผมอะว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอะ
กองไว้นั่นแหละเอากูแบนได้
คือมันมีทางแก้ครับ
มึงก็กองไว้กูอะ
แต่ว่าคือตอนนี้ผมไม่สามารถไปยุ่งกับพวกคุณได้ครับ
แค่นั้น 10 นาทีไอ้หนูอย่าปากดี
แค่นั้นเอง
คนที่ไม่มีแฟนผมจะทำปัญหาให้คุณหายไปโดยที่ผมจะจับคุณเนี่ย
ถ้ามันเป็นที่ผมก็เดี๋ยวผมขึ้นแก๊งให้ก็ได้ครับมันไม่น่าจะมีเรื่องพันแต่
ไปอยู่ในนม หนูหนู หนุ่มๆ
ถ้าครอบครัวอื่นมันมีอาวุธครบแล้วเขาไปกดแก๊งเล็กอะครับจะทำยังไง
ผมจะเปิดบาร์โฮสฟรี
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะครับ
1 ปีเต็ม บาร์โฮส อาบอบนวด บริการฟรี
ก็อย่างที่ผมบอกไงว่าผมมีวิธีแก้แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้ผมไปยุ่งไม่ได้ครับ
อันนี้ผมก็จะแก้ส่วนที่ผมผิดแล้วกันนะครับโอเคป่ะครับ
แล้วก็เรื่องที่กฎบอกว่ากฎครอบครัวเล็กถ้าพวกผมพูดตรงคือแบบถ้าไม่มีแก๊งไหนแหลมมาหรือว่าเงี้ยพวกผมก็แบบไม่ไปยุ่งเลยครับ แต่ส่วนมากแบบ
ส่วนตัว
มีแต่คนแหลมมาเลยครับทั้งหมดเลย
ส่วนตัวผมโดนนะผม เดียก็จะเป็นคนที่โดนมากกว่าครับโดนกระทำมากกว่า จะโดนแบบว่า
แต่ผมไม่รู้หรอกว่า
แซะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
บัตร 50 บาทเข้าได้ทุกที่ทั่วไทย
ใครจะโดนกระทำอะไรผมว่ามันก็ทั้งสองฝั่งนะครับ
รถไฟฟ้า
ต้องบอกทุกครอบครัวครับอย่างนี้ก็ต้องเรียกทุกครอบครัวมาประชุมครับ
รถเมล์ บาร์โฮสอาบอบนวด
ผมพูดถูกไหม
ผมจะพาคุณไป ขอแค่คุณลงทะเบียนกับเรา คนละ50,000แค่นั้น1 ปีคุณมีอายุ1 ปี
I'm gonna mess you up.
อืมอะไร
เราไม่ได้พูดกันเหรอ แต่ผมได้ครบแล้วนะเสียงหัว
ครับลองดูในทวิตดูครับว่าขณะผมอยู่เฉยยังมีคนแซวผมอ่ะลองดูครับ ครับ ลองดูครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
โหโหโห
ในทวิตดูในทวิตเลยครับ
แต่แก๊งที่โดนพวกผมแบบถ้าที่แบบโดนแบบเรียกคุยในสภาครับ
โห
ก็คือแบบเขามาแหลมใส่แบบพูดจาไม่ดีใส่แบบ
ดี ทวิตนี่ดีนะควรเล่นนะ
พูดกวนส้นตีนใส่พวกเนี้ยครับ
ทวิตเนี่ยควรเล่นเป็นอย่างยิ่งนะ
ส่วนมากที่โดนครับ แล้วเขาก็แบบเหมือนแบบไม่โอเคในจุดตรงนั้นแล้วก็ไปรวมกัน
โอ้ อ๋อไม่ใช่นะ
แบบเรียกร้องมากกว่าครับที่ผมเห็นนะ ถ้าแบบไม่มีใครพูดอะไรเลยอะพวกผมไม่ทำอะไรเลยครับอันนี้จริงๆอะ
ไม่เอาถอยเถอะ
ไม่ฟัง ไม่หรอก
พอผมไปเอาเรื่องเขาพอเขาไม่พอใจเขาก็ฟ้องจอยบอยอย่างเงี้ยผมก็โดนอย่างเงี้ยมาตลอดครับโดนฟ้องทีซีอะไรอย่างเงี้ยโดยตลอด
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยคุณพูดเลยก็ได้ว่าครอบครัวอะไรที่คุณคิดว่าแบบอ่ะคุณพันมาสู้เขาอะ
จะปังเอานะ
ที่คุณคิดว่าคุณเป็นคนโดนกระทำอ่ะ
มูจูปูกูนา
คุณโดนใครกระทำครับ
มาจิปากิลา
ที่ผมว่าผมโดนใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ผมโดนมีสตาร์คเวก้าโปรเจกต์ คิติคอลแล้วก็ครอบครัวที่เพิ่งยุบไปเมื่อกี้ครับ คอนเคสครับที่เป็นรูปดาบครับ ก็เหมือนผม นี่ผมไม่แน่ใจครับอันนี้อีกแก๊งครอบครัวหนึ่งผมไม่แน่ใจครับ ประมาณครอบครัวสองครอบครัวครับเหมือนจะช่วยตัดเฉยๆครับแต่ผมไม่แน่ใจ
กูขึ้นแก๊งไปอย่าหวังว่าจะได้
สตาร์กลองพูดในมุมสตาร์กหน่อยครับ สตาร์กอยู่ตรงนี้ไหม
เอา โอเคไม่เกี่ยวกูนะขอโทษที จันแหลนไปเรื่อยอ่ะ
ไม่มีสตาร์กหรอครับตรงนี้
เสือกกับเขาไปเรื่อยอ่ะ
ตรงนี้มีใครมีข้าวขายไหมครับผมดูดเนื้อมาแล้วผมเหลืองอะผมหิวข้าวอะพี่
หลังรีไหมครับไต้ฝุ่น
ได้ครับได้ได้
หลังรีดีกว่าครับผมว่า
ผมครับลงไปครับผมจะเก็บตัวครับใครมีปัญหาอะไรไหมครับผมเก็บตัวครับผมเก็บตัวครับลงไปครับลงไปครับ
โหลพี่ผมไม่ได้สั่งผัดหมี่พี่
ลงไปครับ
ไม่ได้สั่งพี่ไม่ได้สั่งพี่ผัดหมี่อ่ะ
ต่อยเลยครับต่อยเลยครับโอ้โทษครับโทษครับโอ้โทษครับโทษครับโอ้โอ้โทษครับผมโอ้ไม่ตั้งใจครับโอ้ โหไว้ก่อนเลย อยากกินเกาเหลาอ่ะแต่ได้หมี่เกี๊ยวอ่ะเยี่ย ตึงจ้า โหใครไหวไปก่อนเลย จริงอะน้อง
มีข้าวขายไหมหนูดูดเนื้อมาแล้วหนูเหลือง
เออว่ะ
ใครใส่ต่อ
ลืมเลย
ดีครับพี่
ได้ได้
ว่าไง เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ยเอ้ยได้ยินไหมเนี่ย
โฮโฮโฮโบนานาโบนาเม โฮโฮ อยากกินเกาเหลาอ่ะแต่ได้หมี่เกี๊ยวอ่ะเยี่ย เอาเรื่องเออใครจะไหวอะพี่
ไม่ได้จริงๆครับไม่ได้ครับเดี๋ยวจะบีบผม
ถ้าพี่เก่าแล้วใครจะไหวอ่ะโห มีงูหารูลงครับผม
ครับคนไหนหา ผัวครับ ครับที่คนไหนหาผัวครับเมื่อกี้ครับ
เฮ้ยอะไรอะไรใครหาผัว
เออ อะไร เป็นบ้าเหรอ
แต่วาเลนไทน์ไม่ไหวนะ
เออวาเลนไทน์แก๊งกากเฮียแก๊งขยะ
ผม
หาผัวพี่ผมหาผัว
แก๊งเสี่ยว ไอ้เฮียนี่อีกตัวเนี่ยไอ้เฮียวิ่งอยู่เนี่ย โอ้กูแขด เซิร์ฟกูแขดโอ้กูแขดโอ้ไปเกาะเลยน้อง กูแขดโอ้อะไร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 